ทุ่มหนึ่ง
คลิปใหม่วะ
อืม สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องขอบใจละเด้อร้อยไว้ซื้อชื่อโทรศัพท์ให้ กระดาษเธอในเจ้าอันอัน
ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงให้เจ้าร่ำเจ้ารวย ให้เจ้า หายมา หายมาซำได้ก็ให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อร้อยเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือกันที่ช่วยเหลือครอบครัวทุกข์ยากไร้ของทุกๆคนแล้วก็ญาติพี่น้องทุกๆคนเด้อ แมงไม้นะบาดนี้นะสบายดีอีกรอบพี่น้องจ้าอย่าไปกำลังเฮ็ดกินข้าวแลงพี่น้องลูกเคย
ต้มปลา
ค้ำลูกเคยคูนกับมาเรียบร้อยตัวกู ตัวตัวแม่เฒ่าว่าสิมามัดข้าวว่าซ่านแม่เฒ่าใส่ มาเพราะว่าได้ได้ร้อยมัด จะแม่นล้านเคย
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัวหาหยัง
ที่แรกว่าสิมามัด
ตัวคักตัวแหน่แม่เฒ่านะสิเมื่อมัดข้าวว่าซั่นแม่เฒ่าจนทุ่มหนึ่งยังบ่เห็นได้ร้อยมัด
อีร้อยบอกว่าเอาไก่ออกเด้ออีร้อยบอก
เออ
มันบอกน้ำเฮา
นี่ อันนี้ก็เอาออก
มันบอก ขนาดแค่นั้นนะมันบอกว่านั่นเขาจะวางไก่ออก
เอาออกแล้วก็กวาดตูบๆให้มันแปนโอ้ยว่ามื้อหน้าพุ่นเลยเองสิซื้อพลอยมาให้ โหสีมึงไปซื้อเอาเองโลดคะแนวนั้น <laughs>
มันบอกว่า
ซื้อพลอยมึงซื้อมากวาดเองโลดมึงคะแนวนั้นนะ แซ่บ อืม มิดจีรีบาดนี่พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดคือนะ
แม่
ทางแป้นพัน
ต้มปลาบ่มีสมใส่นี่
มาค้ามกองกับคืนอยู่นะฮันเดะสะเฮ้ย
นี่เน่าแล้ว
โอ้ คำมืดเปิดตาแล้วบาด พากันเฮ็ดเวียกค่ำเวียกมืดพี่น้องเอ้ย โพดโพ
กันเลย กัน แล้วบักขามนี่นะลูกไม่ใส่ต้มนี่
ป้าแม่กันเอ้ยเอาโคมนะ
อาคมนี่
ต้มยังให้ต้มปลาดุกนะ
ต้มปลาดุก
อืม นางซื้อเศร้าพัน
ต้มใส่มันก็เต็มที่แล้ว
ก็แม่นนั่นแหละปลาดุกเนี่ยมันข้าวเนาะ แล้วก็ปลาทูนะโลหนึ่งสี่สิบพัน เท่าไรสิ
นี่นะไผ่โคมนี่
<coughs> น้องซีว่าบ่ออกจากคำพี่น้องเอ้ย
พูดเลย
ว่าบ่ออกเฮ็ดได้สิเอ้ยผัวสัวกับผัวมึงดีกับผัวหมู่ของมึงเลือกเองมึงมักเอง คือว่าหั่นแหละ
มันกำเข้าว่าแล้วเลย
อืมกรรมแม่นบ่สิ กูสิถามมึงอีหลีรอสิเอ้ย ผัวนี่กับผัวก่อนนะมึงหมักไผแห้งกูว่ามึงหมักบักนี่แห้ง
บ่อีกอย่างหนึ่งเต็มที่แบบนั่นนี่เด้อความหมายของหานะ
อืมอืม
จักตัวได้มักพอก่อนหรือว่าตัวได้ดีมันผู้นั้นแบบโอ้บ่ได้หยังว่า
ว่าโลกก็สิเป็นหยัง
ผู้ก่อนน่ะแบบ มักอยู่แต่มันบ่มาเฮ็ดนำนั่นเด้ซะเฮ็ดได้ซะ
มันขี้ข้าน
อืม
เออเอาจังซี่ซะ
อืม
ผู้นี้น่ะบัดเฮ็ดมันก็เฮ็ดอยู่แต่บัดไปมันผัดไปแบบบ่บอกหั้นนะ
อืมมันไปมันแบบบ่บอกอะ
ไปให้ไปหลำไปเลย
ไปล่อมไปเลย
อืม กำมันพี่น้องเอ้ยเอาเอาจังซี่แหละมันว่าเต็มปากแล้วกำมันมันว่า
เอามา เล่นเก่งได้บ่มีเงิน
อืม โอ้สีกูลืมไปมึงซื้อว่าเติมเงิน
ห้องห้องอันนั้นอันนั้นไปเบิดตัวน่ะ
อืม
มีเงินมีเงินเศร้ากว่าพันอยู่หันนะ
อืม
เศร้ากับข้าวเติมทั้งอันนั้นก็ยังไม่ได้โทร
อืมอืม
ข้าวเติมมันขึ้นข้าวหายปักโจอัน อันหาย
อืม
แต่มันมันมันก็ไปผมเบิดแล้วเนาะ
หมายมันก็ไปเครื่องพุ่นน่ะเบิดตัว สองเครื่องก็สีคือกันอีกได้ สามพันกว่าบาทเฮ้ยราคาโทรศัพท์ลูกสาวโต
อืมเพิ่นฝากเงินมาแล้วก็ได้จ้ะ
ผากให้หาพันก็เหลือสองพันหากะปันผู้ละพันก็อีสี
อืม
มันก็ซื้อนะอยู่นะกินมานี่เด้
ห้องอีร้อยบอกเลย
อืมของอันนี้น้องลูกสาวจะบอก
เออ
<coughs>
อย่ามัน
ขอบใจมันนะแม่
อืมขอบใจให้พ่อลูกนะแม่
ขอบใจนะแม่
ขอบใจเด้ออีลอยเอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้ง
เอา
อืม
ผู้แลข้าวซุกผู้แลทำสิชี้ผากไปให้
เข่า ซีแล้วเอาเข่าให้มันแม่
อ่าพี่น้องเอ้ยสิซีผากไปให้
อืมชี้เข่าขาวๆไปให
เอ้ อเอาให้แห้งขาวๆเลยเฮ้ยเด้อ
อืม
เออโอเค
ขาวขาวนี่แหละ
เอออันเด้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิอันนะ
เพิ่นบ่มีหยังตอบแทนลูกสาว
อัน เพิ่นสิเอาไปให้ยายกินก็แล้วแต่ให้ไผก็กินก็แล้วแต่
อืม อืมอืม
สิชี้ให้ชงให้อยู่เทื่อละ
อืมอืม
สองศอก
เออเออ
กระสอบ
อืม เฮ้ยคือได้ข้าวต้มตัดนี่เฮ้ย
เว้ยเฮ็ดกลางเว้นนี่
เอาตัวได้ข้าวตัวเฮ็ดข้าวต้มติเฮ้ย ได้จะโคมให้เอ็งกินน้ำในติข้าวต้มน่ะ
มันเบิดเลย
อาห่าคนเอ้ย คันข้าวต้มน่ะอยากอยู่ ผู้ได้หันกล้วยง่าวไผเอากล้วยง่าวให้นะเฮ้ย
อีกู
โอ้ คือได้บักโม่น้อยนี่เฮ้ย
โอ้ยบอกโม่ปลาเก็บเอาอันหอยยังว่าก็เอาหอย
โอ้อยู่น้องเขียน
อืม
คือไปเอาอยู่ไกลแท้น่ะ
หอยนะ
บ่อนเก่านี่เด้เฮ้ย
มันเก่านะ
เอ๊ะยังตอดกูอีสิ
มันเขาเกี่ยวเขาก็อยากอายเขาแล้วเฮ้ย
อายาก็ไปคองุมสิอายผู้ใดเนาะ
โอ้ ย ของงุ่มกันมันกัดเต็มที่ดอกเนาะ
น้องเขาบ่
เออ
อืม ล่าสุดยายไปอายค่ะ
ท่านเอาแล้วก็พอเทเอาทำพอกินเด็กหน่อยของใคร
โอ้โอ้แมงไหม้แมงไหม้บ่ไหว
อันนี้ว่า
เอาเพิ่นเอาไปตาบ่เฮ้ย อืมยันเขาว่าบ่เฮ้ย
อืม
อันนี้อิหยังมันสิ อิหยังมันอะไร
เจ้
แนวตั้ง อืมแนวตั้ง
มันตั้งโทรศัพท์ เขาแถมให้
อันยังพี่อ้ายมันงุ้มมืดเมื่อไสก่อนนะ
อาบน้ำ
อ่ะงุ้มมืดไปงุ้มมืดมาซะบ่เดี๋ยวนี้ตายเจ้าก็บ่ย้านงูบ่
ทำไมอะไร
น้ำหากะงมมัดเข่าฮะ หากะ
บักการเห็นงูทำทานอยู่ในหันเจ้าบ่ย้านบ่
มัดเข่ามัดน้ำเพิ่น เท่มัดเข่าน้ำ
อืมอืม คือเห็นใจลูกเห็นได้ได้กะอย่างมันเห็นได้สักคือเสียใจลูก มันกรรมมันยังกรรมมันยังหลายอยู่เห็นซะอันนี้มันเว้าเองพี่น้องเอ้ย มา เพิ่นบ่มีหยังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยลูกสาวก็ซื้อปลามา
นี่นะ
โอ้ยมันจะนอนเนาะม่วนนี่ก็ได้
เอาไปคอกจับไปคอกโลด
เอาไปค้างของก็ได้ซะนะ
อืมลูกสาวสั่งเลยเอาไปเบิดโลดนี่ในหอกในห้างมันนี่
อะไร แล้วก็ต้มกินเบิดแล้วได้ ยังไม่มียังกิน
โอ้ยแมงไม้นี่เอานี้เด้อสุ
เนี่ยอะไรเงิน
อันยังแมงไหม้คือลายฉบับนี่
โอ้ย
มันอยู่ป่าเนาะ
ได้ได้ได้เงิน
กระปิดแล้วก็อวยอันนั้นโซลาร์เซลล์มาเฮ้ย
บ่คันไว้จังซี่ไปนั่นบ่มันมันบ่นั่นดอกไว้ไว้ตัวนั้นไป โอ้เนาะแม่งมันหลายแต่เด้
มันหลายมันมาตอมตัวนี้ตีนี่
อืม
มันเข้าโต๊ะเรานี่ตัวน้อยว่ากัน
อืม เกี่ยวเขาแล้วแล้วเมื่อตัดเอาเด้อ
เอานี่
เลขคีบ อืม
เนี่ย
เลขคีบ
ไม่ตักผ้า ไม่ตักผ้านี่นะ
ไปเฮากับสิเมื่อกันพี่น้องเมื่อพอกันอยู่เฮือนเด้อพอเน็ตกับข้าวไว้ท่าพี่น้องสิทอดปลาสิเอ้ยกูเมื่อกันเด้อสิ มืดแล้วเฮ้ยย่าน เออเออ เออเฮ็ดน้ำด้วยใจเฮ้ยเฮ็ดน้ำ เฮ็ดน้ำด้วยใจเอ้ยเฮ็ดด้วยความเต็มใจ โอเคไปพี่น้องเมื่อ เมื่อตูบน้อยห้าวคือกันพี่น้องอุ้ยแมงไม้โคตรลายเลย มันเมื่อกูจะพารถล่มซะบ่ในเขาหูเขาตาพี่น้องเอ้ย ฮะ โพด เขาหูเขาตาเขาดังเขาปาก กลับมาแล้วท่านผู้ชม กลับมาพอเพิ่นก็เฮ็ดกินไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องโอ้ยเมื่อยเด้
มามาพี่น้อง
<laughs> หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องทอดปลาเค็มนะ
แซ่บขนาด
ใส่จะเอาเข้าตู้เย็นแล้ว
เด็ด ยังแล้วจะเทสนะตอน
เดี๋ยวกินแล้วสิเอาไปแบ่งให้
แซ่บพี่เด้อ
แม่นางเท่นน้ำยังจะโต เจ๊ตวนก็ให้ตัวหนึ่งอีซีให้ซองอีแคทก็จะเอาจะเอาจากโตซ้ำ
ตัวนึงก็เห็นมึง
เออสิเอาให้แม่นางเท่นตัวหนึ่งพี่น้อง เนื้อหาสิเก็บไว้กิน
ก็ซื้อเบิ่งซื้อ
ทอดพี่น้องเพิ่นทอดน้ำมูลอุ้ยปุ้ยเบิ่งแหน่ท่านผู้ชม เอฟ ซี บอกว่าทอดเด้อพออีแท้ว่ามกเอาแต่ว่าแซ่บเนาะซั่นนี่เด้แจ่วค่ะ อยู่ใส่กระปุกมัน
อืม
เดี๋ยวสิเอาเข้าตู้เย็นไว้ ลูกสาวน่ะกินแล้ว มาก็ไปแหว่ซื้อหัวอาหารเป็ดพี่น้องเอ้ย ฮ่าเต็ง ขับรถจักรน่ะเมื่อยเนาะ ไกลบ่คันมันบ่เป็นคุ้มก็โอเคอยู่ดอก คุ้มกระดอกกระเดี่ย
มาแล้วก็กินเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตูบเพิ่งเฮ้ยไปมื้อนี้เปิดคลิปกันมันด่าเลยยายแปรกับผัว ด่าเลย มันไปเลยกันเมื่อเลย มันเมื่อจากนี่นั้นไปเลยมันว่าสิเมื่อมัดเถานะซอยปะเถานะ เถาจะมาด่า
โทรศัพท์ก็บ่ให้มันเนาะ
ใช้เครื่องเก่าเนาะ จะล่างอยู่
อืม
มันออกสมๆพี่น้อง หอมหอม อันนี้เด้ อันนี้จ้ำมันจะออก นัวเผ็ดๆหวานอยู่เลย ขึ้นๆจังหน่อยหวานๆ
มันบ่มีอันนั้นนะ บ่มีครีม
อืม ปลาแดกต้มเครื่องบ่เฮ้ย ฮะ
จักแล้วเธอซิมเบิ่ง
แซนดี้แซนด์วิช พุงกัดกัน อ๋อ กินไตเจ็บข้างกับไตพี่น้องอ่ะ หยาบปะเด้อ ไตเมื่อเช้ากินยังมาเบิดอยู่
อืม
ไปจนหิวเขา ยายเป้ก็ตบปลาดุกป่นอยู่ที่ซื้อปลาดุก เก้าพัน
เราก็มาซื้อ
โอ้ มาลุงตุงติ่งค่อนข้างก็ไปสั่ง
ของมันหิว
เขาก็ซื้อแต่ลูกชิ้นกับปลาหมึกนะ แล้วก็ปุ่นโลหนึ่งเห็นไหม หิวได้ห้องมันก็เต็มไม้เต็มมือ เรื่องของเรื่องเขาก็อยากไปลูกพัน ปลาทูกินอยู่ เขาไปจ้างเก็บน้อย มันเต้น
รอบนี้บ่ได้ขึ้นเหล้าเพราะสอบเด้อพี่น้อง สิขึ้นสี่สอบ
เชียงรถไฟ
เขาจะโฮมเงิน ไปกระเทิบรถ ทั้งกระเทิบทั้งนั้นแล้วมันหัวเนาะ ได้กระเทิบรถเพราะ เรือกันหัวเพราะ
มันสาดกับห้องแอร์ ฝนนั่น
ห้องนอนเหรอเนาะ
อืม
บ่แต่ห้องแอร์ห้องบ่แอร์
สามห้องเลย เนี่ยเขามาเจาะถึงยังวะ
เป็นเนาะเนาะ
เจาะในหนาประตู อันจะมาตักเท่านั้นแหละบ่เรามาน่ะเรามาเอาข่าวนะ ฮะ
ยังสองต่อ
อืม
เรามาก็บ่ไปเบิ่งนะ
<laughs> เพราะเราเบิ่งนะเนาะมาเช้าไม่ใช่เบิ่งให้นะ
เพราะว่า ถ้ามันแห้งก็รีมันขึ้นกว่านี้ เขาไปขาย
เขาได้เก้าบาทเลยเนาะ
อืมอันนี้เราได้แปดบาทแปดบาทแปด สามร้อยก็เอาแล้วอ่ะ เอาไปเติมกัน คนบ้านเฮาเรา
ยังเฮียนะ
ติดแล้วก็บ่ได้ติด แล้วบ่ได้เบิ่งเขาจริงคอยจดเอง
<laughs>
เขาจดเพิ่มแล้วก็บ่ได้ชนนะ
พระสิประกาศทัดตาชิงเนาะ ไปก็ไปผู้ใหญ่อีก <laughs>
โทรหาเด้อเถอะนะ
จะเอาเบอร์ละบาทแล้ว
อืม
มันจะอีกแค่นี้เสร็จแล้ว ห้าได้เจ็ดพันแปดมันบอก เนาะเจ๊ดำได้แปดพันกว่าไปเนาะ หน้าถุงนั่นนะ เขาจงไว้สี่สอบ
เขาคือจะลายเขาได้โต๊ะหนึ่ง
อืม ต้นกว่าพอแล้วเขาจงไว้สี่สอบมันได้แปดพันกว่า
เดี๋ยวจะสอบเดี๋ยวจะโลจากของเขา ตัวเขาร้อย
แปดร้อยบ่แม่นบ่แม่นมันแปดพันกว่า
เจ็ดพันน้อย
แปดร้อยกว่าโล
น้อยกว่าเฮาคือว่า
แปดร้อยกว่าโลแล้วมันจงไว้สี่สอบ
สี่พันป่า
แปดร้อยกว่าโลโลละ
แปดจุดห้า
แปดจุดห้าเป็นเท่าไหร่จ้ะจ๊ะ ฮะ
แปดห้ากับสี่สิบ
อะไรสี่สิบ
ต้นมันก็สี่พัน ป่ามันก็ เขาได้เจ็ดพันนะเขา เขาจะได้เจ็ดพันลงมา
คือมันกิน
เขาได้เจ็ดพันขึ้น
ปวดแขนหายเขาเนาะ เผาน้ำพล ผลทำช่องเถื่อดีแต่ว่ามันบ่แห้งพี่น้องเอ้ย หายเขาบ่แล้วแล้วป้าพอมันหายผู้เดียวพี่น้อง ผู้ดีเจ้าของสื่อเขามาพ่อค้าสื่อเขามา ทั้งสองสอบ
ว่าสิฮุบมาใส่สองโลมันเป็น ข้าวซ้ำ
ที่จงจงเรือน่ะสิว่าเห็ดกระปูกพี่น้อง
เนาะ หากจ้างคนละหมดกว่าหัน
อืม อันจ้างคนเบิดกว่าหันแล้ว
เงินเนาะ
พอกันเด้อพี่น้องคลิปหน้าสบายดีขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำที่ชม
ขายแต่ชุดนี้แล้วพี่น้องเอ้ยชุดเดียว
ขายสุดเดียวนี่แหละเรือหันก็สิเอาขึ้นเหล้าไว้กินพี่น้องมันยังบ่หลายเด้ในไหหน้าก็ได้
ที่ได้บ่สี่ห้าสิบ
ที่ได้บ่สี่ห้าสิบสอบมาแหละพี่น้องเอ้ยที่เหลือกันเนาะ
ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นเด้อพี่น้อง
มีแต่รอรุ่นพี่แหละพี่น้องเฮาก็เว้าไปซื่อๆมันต้องรอรุ่นบัตร เกี่ยวบัตรปั่น
มันคือมันมานเนาะ
คันมันมานก็สาธุ
มันมาเลยหกสิบ
คันมัน อืม เท่าใดก็รอรุ่นพุ่นละ